สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ ธรรมะรับอรุณ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พระองค์นั้น ฟังธรรมคำพุทธ มัชฌิมานิกาย มหาราหุโลวาทสูตร เรื่องของพระราหุล มีในสมัยหนึ่ง ที่พระผู้มีพระภาค ประทับ อยู่ที่พระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐี เขตพระนครสาวัตถี ในครั้งนั้นเป็นเวลาเช้า พระผู้มีพระภาค ครองสบง ถือบาตรและจีวร เสด็จเข้าไปบิณฑบาต ในยังนครสาวัตถีแต่เช้า แม้ท่านพระราหุล ก็ครองสบง ถือบาตรและจีวร ตามพระผู้มีพระภาคไปทางเบื้องหลัง ในครั้งนั้น พระผู้มีพระภาค ได้ผินพระพักตร์ ไปรับสั่งกับท่านพระราหุลว่า ราหุล รูปชนิดใดชนิดหนึ่งมีอยู่ จะเป็นอดีตอนาคต หรือปัจจุบันก็ตาม เป็นภายในหรือภายนอกก็ตาม หยาบ หรือละเอียดก็ตาม เลวหรือประณีตก็ตาม มีในที่ไกล หรือที่ใกล้ก็ตาม เธอพึงพิจารณาเห็นรูปนั้น ด้วยปัญญาอันชอบ ตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเราอย่างนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ รูปเท่านั้นหรือ ข้าแต่ท่านพระสุคต รูปเท่านั้นหรือพระเจ้าข้า ราหุล ทั้งรูปทั้งเวทนา ทั้งสัญญา ทั้งสังขาร และทั้งวิญญาณ ในครั้งนั้น ท่านพระราหุลคิดว่า วันนี้ใครหนอ อันพระผู้มีพระภาคทรงโอวาทด้วยโอวาท ในที่เฉพาะพระพักตร์แล้วจะเข้าไปสู่บ้านเพื่อบิณฑบาตเล่า ดังนี้แล้ว จึงกลับจากที่นั้น แล้วนั่งคูบัลลังก์ ตั้งกายตรง ดำรงสติไว้เฉพาะหน้าณโคนไม้แห่งหนึ่ง ท่านพระสารีบุตร ได้เห็นท่านพระราหุล ผู้นั่งคูบัลลังก์ ตั้งกายตรง ดำรงสติไว้เฉพาะหน้าณโคนไม้แห่งหนึ่งแล้ว ก็บอกกับท่านพระราหุลว่า ราหุล เธอจงเจริญอานาปานสติเถิด ด้วยว่า อานาปานสติภาวนา ที่บุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ครั้งนั้น เป็นเวลาเย็น ท่านพระราหุล ออกจากที่พักหลีกเร้นแล้ว จึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งอยู่ณ ที่ควรข้างหนึ่ง ได้ทูลกับพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ อานาปานสติ อันบุคคลเจริญแล้วอย่างไร ทำให้มากแล้วอย่างไร จึงมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่พระเจ้าข้า ราหุล รูปอย่างใดอย่างหนึ่ง อันเป็นภายใน เป็นของเฉพาะตน เป็นของหยาบ มีลักษณะเข้มแข็ง อันอุปทานคือความยึดถือของคนหรือสัตว์เข้าไปถือเอาแล้ว เช่นผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เยื่อในกระดูก ไต หัวใจ ตับ พังผืด ม้าม ปอด ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ อาหารในกระเพาะ หรืออุจจาระ หรือจะยังมีรูปแม้อื่น ที่เป็นภายใน เป็นของเฉพาะตน เป็นของหยาบ มีลักษณะเข้มแข็ง อันความยึดถือของคนหรือสัตว์เข้าไปถือเอาแล้ว อย่างเดียวกันนี้ ราหุล นี้เรียกว่าธาตุดิน ที่เป็นภายใน ธาตุดินอันใด ที่เป็นภายในด้วย ธาตุดินอันใด ที่เป็นภายนอกด้วย นั่นก็สักว่าเป็นธาตุดินเสมอกันเท่านั้น อันใครๆพึงเห็นโดยชอบ ด้วยปัญญาตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ครั้นเห็นธาตุดิน ด้วยปัญญาอันชอบ ตามที่เป็นจริงอย่างนี้แล้ว จิตย่อมเบื่อหน่ายต่อธาตุดิน ย่อมคลายกำหนัด จากธาตุดิน ราหุล ธาตุน้ำเป็นอย่างไรเล่า คือธาตุน้ำมีทั้งที่เป็นภายใน และเป็นภายนอก ธาตุน้ำที่เป็นภายใน คือธาตุอันใด ที่เป็นภายใน เป็นของเฉพาะตน เป็นของเหลว อันความยึดถือของคนหรือสัตว์เข้าไปถือแล้ว เช่นน้ำดี น้ำเสลด น้ำหนอง น้ำเลือด น้ำเหงื่อ น้ำมัน น้ำตา น้ำเหลือง น้ำลาย น้ำเมือก น้ำลื่นหล่อข้อ หรือน้ำมูดก็ดี หรือจะยังมีธาตุน้ำ ที่เป็นภายใน เป็นของเฉพาะตน เป็นของเหลว อันความยึดถือเข้าไปถือเอาแล้ว อื่นๆนอกไปจากนี้อันใดก็ดี ธาตุน้ำทั้งสองประเภทนี้ เรียกว่าธาตุน้ำอันเป็นภายใน ธาตุน้ำที่เป็นภายในด้วย ธาตุน้ำที่เป็นภายนอกด้วย นั่นก็สักว่าเป็นแต่เพียงธาตุน้ำเสมอกันเท่านั้น อันใครๆพึงเห็นธาตุน้ำนั้น ด้วยปัญญาอันชอบ ตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ครั้นเห็นธาตุน้ำนั้นด้วยปัญญาอันชอบ ตามที่เป็นจริงอย่างนี้แล้ว จิตย่อมเบื่อหน่ายจากธาตุน้ำ ย่อมคลายกำหนัด จากธาตุน้ำ ราหุล ธาตุไฟ เป็นอย่างไรเล่า ธาตุไฟ มีทั้งที่เป็นภายใน และเป็นภายนอก ธาตุไฟที่เป็นภายใน คือธาตุไฟอันใด อันเป็นภายใน เป็นของเฉพาะตน เป็นของเผาผลาญ อันความยึดถือ เข้าไปถือเอาแล้ว เช่นไฟที่ยังกายให้อบอุ่น ไฟที่ยังกายให้ทรุดโทรม ไฟที่ยังกายให้กระวนกระวาย ไฟที่เผาอาหาร ที่กินแล้ว ดื่มแล้วเคี้ยวแล้ว ลิ้มแล้ว ให้แปรไปโดยชอบนี้ก็ดี หรือจะยังมีธาตุไฟอื่น ที่เป็นภายใน เป็นของเฉพาะตน เป็นของเผาผลาญ อันความยึดถือเข้าไปถือเอาแล้ว อื่นๆนอกไปจากนี้ อันใดก็ดี ราหุล ธาตุไฟทั้งสองประเภทนี้เรียกว่าธาตุไฟ อันเป็นภายใน ธาตุไฟที่เป็นภายในด้วย ธาตุไฟที่เป็นภายนอกด้วย นั่นก็สักว่าเป็นแต่เพียงธาตุไฟ เสมอกันเท่านั้น อันใครๆพึงเห็นธาตุไฟนั้น ด้วยปัญญาอันชอบ ตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่น ไม่ใช่ตัวตนของเรา ครั้นเห็นธาตุไฟนั้นด้วยปัญญาอันชอบ ตามที่เป็นจริงอย่างนี้แล้ว จิตย่อมเบื่อหน่ายต่อธาตุไฟ ย่อมคลายกำหนัด จากธาตุไฟ ราหุล ธาตุลมเป็นอย่างไรเล่า คือธาตุลมมีทั้งที่เป็นภายใน และเป็นภายนอก ธาตุลมที่เป็นภายใน คือธาตุอันใด เป็นภายใน เป็นของเฉพาะตน เป็นของพัดไปพัดมา อันความยึดถือเข้าไปถือเอาแล้ว เช่นลมพัดขึ้นเบื้องบน ลมพัดลงเบื้องต่ำ ลมในท้องลมในไส้ ลมแล่นไปตามอวัยวะน้อยใหญ่ ลมหายใจเข้า หรือลมหายใจออกนี้ก็ดี หรือจะยังมีธาตุลม ที่เป็นภายใน เป็นของเฉพาะตน เป็นของพัดไปพัดมา อันความยึดถือเข้าไปถือเอาแล้ว อื่นๆนอกไปจากนี้ อันใดก็ดี ธาตุลมทั้งที่เป็นภายในด้วย ทั้งที่เป็นภายนอกด้วย ก็สักว่าเป็นแต่เพียงธาตุลมเสมอกันเท่านั้น อันใครๆ พึงเห็นธาตุลมนั้น ด้วยปัญญาอันชอบ ตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ครั้นเห็นธาตุลมด้วยปัญญาอันชอบ ตามที่เป็นจริงอย่างนี้แล้ว จิตย่อมเบื่อหน่ายต่อธาตุลม ย่อมคลายกำหนัด จากธาตุลม ราหุล อากาศธาตุเป็นอย่างไรเล่า อากาศธาตุมีทั้งที่เป็นภายใน และเป็นภายนอก คืออากาศธาตุที่เป็นภายใน เป็นของเฉพาะตน เป็นของแสดงลักษณะแห่งความว่าง อันความยึดถือเข้าไปถือเอาแล้ว เช่นช่องหู ช่องจมูก ช่องปาก ที่ว่างที่อาหารที่กินแล้ว ดื่มแล้วเคี้ยวแล้วลิ้มแล้วผ่านไป ที่ว่างที่อาหาร ที่กินแล้วดื่มแล้วเคี้ยวแล้วลิ้มแล้วตั้งอยู่ หรือช่องที่อาหารที่กินแล้วดื่มแล้วเคี้ยวแล้วลิ้มแล้ว ออกสู่เบื้องล่าง นี้ก็ดี หรือจะยังมีอากาศธาตุ ที่เป็นภายใน เป็นของเฉพาะตน เป็นของแสดงลักษณะแห่งความว่าง อื่นๆนอกไปจากนี้ ซึ่งไม่ตัน มีลักษณะไม่ตัน เป็นของเปิด มีลักษณะเปิด อันเนื้อและเลือด ไม่เข้าไปบรรจุอยู่ อันเป็นภายใน อันความยึดถือเข้าไปถือเอาแล้ว อื่นๆนอกไปจากนี้ อันใดก็ดี ราหุล อากาศธาตุทั้งสองประเภทนี้ เรียกว่าอากาศธาตุที่เป็นภายใน อากาศธาตุที่เป็นภายในด้วย ทั้งที่เป็นภายนอกด้วย ก็สักว่าเป็นแต่เพียงอากาศธาตุ เสมอกันเท่านั้น อันใครๆพึงพิจารณาเห็นโดยชอบ ตามที่เป็นจริงอย่างนี้ว่า นั่นไม่ใช่ของเรา นั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ครั้นเห็นอากาศธาตุนั้นด้วยปัญญาอันชอบ ตามที่เป็นจริงอย่างนี้แล้ว จิตย่อมเบื่อหน่ายต่ออากาศธาตุ ย่อมคลายกำหนัด จากอากาศธาตุ ราหุล เธอจงอบรมจิต ให้เสมอด้วยแผ่นดินเถิด เพราะเมื่อเธออบรมจิต ให้เสมอด้วยแผ่นดินอยู่ ภาษาทั้งหลายที่น่าพอใจ และไม่น่าพอใจ ที่เกิดขึ้นแล้วจะไม่กลุ่มรุมจิตตั้งอยู่ เปรียบเหมือนคนที่เขาทิ้งเอาของสะอาดบ้าง ไม่สะอาดบ้าง ทิ้งคูดบ้างมูดบ้าง ทิ้งน้ำลายบ้างน้ำหนองบ้าง น้ำเลือดบ้าง ลงบนแผ่นดิน แผ่นดินก็ไม่รู้สึกอึดอัดระอารังเกียจ ด้วยสิ่งเหล่านั้น นี้ฉันใด ราหุล เธอจงอบรมจิต ให้เสมอด้วยแผ่นดินเถิด เมื่อเธออบรมจิต ให้เสมอด้วยแผ่นดินอยู่ ภาษาทั้งหลายที่น่าพอใจ และไม่น่าพอใจ ที่เกิดขึ้น จะไม่กลุ่มรุมจิตตั้งอยู่ ฉะนั้นเหมือนกัน ราหุล เธอจงอบรมจิต ให้เสมอด้วยน้ำเถิด เพราะเมื่อเธออบรมจิต ให้เสมอด้วยน้ำอยู่ ภาษาทั้งหลายที่น่าพอใจ และไม่น่าพอใจที่เกิดขึ้น จะไม่กลุ่มรุมจิตตั้งอยู่ เปรียบเหมือนเมื่อคนเขาทิ้งเอาของสะอาดบ้าง ไม่สะอาดบ้าง ทิ้งคูดบ้าง มูดบ้าง น้ำลายบ้าง น้ำหนองบ้าง น้ำเลือดบ้าง ลงไปในน้ำ น้ำนั้นก็ไม่ได้รู้สึก อึดอัดระอารังเกียจ ด้วยสิ่งเหล่านั้น นี้ฉันใด ราหุลเธอจงอบรมจิต ให้เสมอด้วยน้ำเถิด เพราะเมื่อเธออบรมจิต ให้เสมอด้วยน้ำอยู่ ภาษาทั้งหลายที่น่าพอใจ และไม่น่าพอใจ ที่เกิดขึ้น จะไม่กลุ่มรุมจิตตั้งอยู่ ฉะนั้นเหมือนกัน ราหุล เธอจงอบรมจิต ให้เสมอด้วยไฟเถิด เพราะเมื่อเธออบรมจิต ให้เสมอด้วยไฟอยู่ ภาษาทั้งหลายที่น่าพอใจ และไม่น่าพอใจอันเกิดขึ้นแล้วจะไม่กลุ่มรุมจิตตั้งอยู่ เปรียบเหมือนเมื่อคนเขาทิ้งเอาของสะอาดบ้าง ไม่สะอาดบ้าง ทิ้งมูดบ้างคูดบ้าง น้ำลายบ้าง น้ำหนองบ้าง น้ำเลือดบ้าง ลงไปในไฟให้มันไหม้ ไฟนั้น ก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดระอารังเกียจ ด้วยสิ่งเหล่านั้น ราหุลเธอจงอบรมจิต ให้เสมอด้วยไฟเถิด เพราะเมื่อเธออบรมจิต ให้เสมอด้วยไฟอยู่ ภาษาทั้งหลายที่น่าพอใจ และไม่น่าพอใจ ที่เกิดขึ้นแล้วจะไม่กลุ่มรุมจิตของเธอตั้งอยู่ ฉะนั้นเหมือนกัน ราหุล เธอจงอบรมจิต ให้เสมอ ด้วยลมเถิด เมื่อเธออบรมจิต ให้เสมอด้วยลมอยู่ ภาษาทั้งหลายที่น่าพอใจ และไม่น่าพอใจ อันเกิดขึ้นแล้วจะไม่กลุ่มรุมจิตตั้งอยู่ เปรียบเหมือนเมื่อลมพัด ก็ย่อมต้องของสะอาดบ้าง ของไม่สะอาดบ้าง พัดผ่านคูดบ้างมูดบ้าง พัดผ่านน้ำลายบ้าง น้ำหนองบ้าง น้ำเลือดบ้าง ลมนั้น ก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัดรารังเกียจ ด้วยสิ่งเหล่านั้น ราหุล เธอจงอบรมจิต ให้เสมอด้วยลมเถิด เพราะเมื่อเธออบรมจิต ให้เสมอด้วยลมอยู่ ภาษะ เป็นที่น่าพอใจ และไม่น่าพอใจ ที่เกิดขึ้นแล้วจะไม่กลุ่มรุมจิตของเธอ ตั้งอยู่ ฉะนั้นเหมือนกัน ราหุล เธอจงอบรมจิต ให้เสมอด้วยอากาศเถิด เมื่อเธออบรมจิต ให้เสมอด้วยอากาศอยู่ ภาษาทั้งหลายที่น่าพอใจ และไม่น่าพอใจ ที่เกิดขึ้น จะไม่กลุ่มรุมจิตตั้งอยู่ เปรียบเหมือนอากาศ เป็นสิ่งที่ไม่ได้ตั้งอยู่เฉพาะ ในที่ไรๆ นี้ฉันใด ราหุล เธอจงอบรมจิต ให้เสมอด้วยอากาศเถิด เมื่อเธออบรมจิต ให้เสมอด้วยอากาศอยู่ ภาษาทั้งหลายที่น่าพอใจ และไม่น่าพอใจ ที่เกิดขึ้นแล้วจะไม่กลุ่มรุมจิตตั้งอยู่ ฉะนั้นเหมือนกัน ราหุล เธอจงเจริญเมตตาภาวนาเถิด เพราะเมื่อเธอเจริญเมตตาภาวนาอยู่ จะละพยาบาทได้ เธอจงเจริญกรุณาภาวนาเถิด เพราะเมื่อเธอเจริญกรุณา ภาวนาอยู่ จะละ วิหิงสาคือความเบียดเบียนได้ เธอจงเจริญมุทิตา ภาวนาเถิด เพราะเมื่อเธอเจริญมุทิตาภาวนาอยู่ จะละความอิจฉาริษยาได้ เธอจงเจริญอุเบกขา ภาวนาเถิด เพราะเมื่อเธอเจริญอุเบกขาภาวนาอยู่ จะละความขัดเคือง คือปฏิฆะได้ เธอจงเจริญ อสุภะ ภาวนาเถิด เพราะเมื่อเธอเจริญอสุภะ ภาวนาอยู่ จะละราคะได้ เธอจงเจริญอนิจจสัญญาภาวนาเถิด เพราะเมื่อเธอเจริญอนิจจสัญญาภาวนาอยู่ จะถอนซึ่งความสำคัญมั่นหมาย ในตัวตนได้ ราหุล เธอจงเจริญอานาปานสติ ภาวนาเถิด เพราะอานาปานสติ ที่บุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ก็อานาปานสติ อันบุคคลเจริญแล้วอย่างไร ทำให้มากแล้วอย่างไร ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ราหุล คือเธอผู้ใดในธรรมวินัยนี้ ไปแล้วสู่ป่า สู่โคนไม้ หรือสู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคู่ขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรง ดำรงสติ ไว้เฉพาะหน้า ระลึกถึงลมหายใจเข้า ระลึกนึกถึง ลมหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาว ก็มีสติ รู้ชัด ว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาว ก็มีสติ รู้ชัด ว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ชัด ว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ชัด ว่าเราหายใจออกสั้น ทำการศึกษาฝึกฝน ให้เป็นผู้รู้ซึ่งกายทั้งปวง หายใจเข้า ให้เป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะ ซึ่งกายทั้งปวง หายใจออก ทำการศึกษาฝึกฝน ให้เป็นผู้ทำการปรุงแต่งทางกาย ให้ระงับ หายใจเข้า ให้เป็นผู้ทำการปรุงแต่งทางกาย ให้ระงับอยู่ หายใจออก ทำการศึกษาฝึกฝน ให้เป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะ ซึ่งปีติ หายใจเข้า ให้เป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะ ซึ่งปีติ หายใจออก ทำการศึกษาฝึกฝน ให้เป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะ ซึ่งความสุข หายใจเข้า ให้เป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะ ซึ่งความสุข หายใจออก ทำการศึกษาฝึกฝน ให้เป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะ ซึ่งการปรุงแต่งของจิต หายใจเข้า ให้เป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะ ซึ่งการปรุงแต่งของจิต หายใจออก ทำการศึกษาฝึกฝน ให้เป็นผู้ทำการปรุงแต่งของจิต ให้ระงับ หายใจเข้า ให้เป็นผู้ทำการปรุงแต่งของจิต ให้ระงับ หายใจออก ทำการศึกษาฝึกฝน ให้เป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะ ซึ่งจิต หายใจเข้า ให้เป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะ ซึ่งจิต หายใจออก ทำการศึกษาฝึกฝน ให้เป็นผู้ทำจิต ให้ปราโมทย์อย่างยิ่ง หายใจเข้า ให้เป็นผู้ทำจิต ให้ปราโมทย์อย่างยิ่ง หายใจออก ทำการศึกษาฝึกฝน ให้เป็นผู้ทำจิต ให้ตั้งมั่น หายใจเข้า ให้เป็นผู้ทำจิต ให้ตั้งมั่นอยู่ หายใจออก ทำการศึกษาฝึกฝน ให้เป็นผู้ทำจิต ให้ปล่อยอยู่ หายใจเข้า ให้เป็นผู้ทำจิต ให้ปล่อยอยู่ หายใจออก ทำการศึกษาฝึกฝน ให้เป็นผู้พิจารณาเห็นความไม่เที่ยง หายใจเข้า ให้เป็นผู้พิจารณาเห็น ซึ่งความไม่เที่ยง อยู่เป็นประจำ หายใจออก ทำการศึกษาฝึกฝน ให้เป็นผู้พิจารณาเห็น ซึ่งความจางคลาย อยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ให้เป็นผู้พิจารณาเห็น ซึ่งความจางคลาย อยู่เป็นประจำ หายใจออก ทำการศึกษาฝึกฝน ให้เป็นผู้พิจารณาเห็น ซึ่งความดับไม่เหลือ อยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ให้เป็นผู้พิจารณาเห็น ซึ่งความดับไม่เหลือ อยู่เป็นประจำ หายใจออก ทำการศึกษาฝึกฝน ให้เป็นผู้พิจารณาเห็น ซึ่งความสลัดคืน อยู่เป็นประจำ หายใจเข้า ให้เป็นผู้พิจารณาเห็น ซึ่งความสลัดคืน อยู่เป็นประจำ หายใจออก ราหุล อานาปานสติ สมาธิ ที่บุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้วอย่างนี้แหละ ย่อมมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ เมื่ออานาปานสติ อันบุคคลเจริญแล้วอย่างนี้ ทำให้มากแล้วอย่างนี้ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ที่จะมีเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อจะดับจิตนั้น จะเป็นสิ่งที่เขารู้แจ้งแล้วดับไป หาใช่เป็นสิ่งที่เขาไม่รู้แจ้งไม่ ดังนี้ เมื่อพระผู้มีพระภาค ตรัสพุทธพจน์นี้แล้ว ท่านพระราหุล มีใจยินดีชื่นชม ภาษิตของพระผู้มีพระภาค ดังนี้แหละ มหาราหุโลวาทสูตรจบ ฟังธรรมคำพุทธะ
ติดตามรับฟังรายการธรรมะรับอรุณได้เป็นประจำทุกวัน ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์